เอาละครับ โลกก็ได้ถึงการสิ้นสุดอวสานเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ฝูงซอมบี้บุกเมือง มีเส้นทางเดียวที่เราจะต้องเดินทางนั่นก็คือรถไฟ map นี้มีชื่อว่า End of the Line นะครับ ก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก Dead Rail นั่นเอง ซึ่งเราสองคนกับอีกหนึ่งตัว
อะไรฮะใครเป็นตัว
เดี๋ยวนะ เรานับสองคนแล้ว นี่อะไรผี
อ่ะผี
นั่นไม่ใช่คนอันนั้นผี
อ่ะพวกเราพร้อมที่จะเดินทางมาในแบบนี้นะครับ ก็เราจะต้องไปผจญภัยในรถไฟใต้ดินกันนี่ มันก็จะมี3 คน2คนอ่ะมาพวกเรามาเร็วเจ้าหมีมานี่
โอเค
<laughs> ยังไม่รู้ตัวอีก
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยไป
ทางนี้
นี่
ด้วย
แล้ว
ทางนี้เจ้าหมี
รถไฟขบวนสุดท้ายจะออกแล้วไป
ไปเลย
โอเคโอเคโอเคไปด้วยไปด้วย End of the line.
เริ่มมาก็โอ้โหดูสยองขวัญเลย เราต้องเปิดรั้วนี้ใช่ไหมได้เลย เปิด โหมันดูแบบหลอนๆนะเนี่ยแกรดี้
กลัวฉุดๆเลยอะตอนเนี้ย
วังเวง
นี่
เดี๋ยวทำไม
มีเอเลี่ยนไหมอ่ะเจ้าต่อตอร์ปิโด
เด็กอ่ะฉันเจอละเอเลี่ยนคือแกเนี่ย
ไหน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 เอเลี่ยน
แน่ อย่าตี
เอเลี่ยน
ทำไมหัวหลิมอย่างนี้ล่ะ
นี่เลยหัวหลิมเหรอว่าฉันหัวหลิม
โอเคทุกคนอุปกรณ์เนี่ยที่เห็นกันเนี่ยที่เจ้าหมีถือก็มีไม้เบสบอลแล้วเราก็จะมีไฟฉายตอนเริ่มเกมนะครับแล้วตอนนี้ก็คือจะมีอุปกรณ์ต่างๆเอ้ยอันนี้เป็นที่เก็บของเราสามารถเก็บของตรงนี้ได้ถ้าเราหา item มาแล้วตรงนี้หุยมีปืนมีกระสุนเนี่ยมี shop คล้ายๆ
ฮะ เฮ้ย
Dead Rails เลยอันเนี้ย
อะไรอะพกปืนเหรอฮะพกปืนเหรอยื่นปืนไม่ได้นะ
แล้วนี่อะไรอ่ะน่าจะเป็นผ้าพันแผลไฟฉายก็มีขายมีตู้ ATM กดเงินสดได้ปะลองเบิกดูอ๋ออันนี้ Robux นะครับโอเคเข้าใจละและอันนี้ปึ๊บอันนี้น่าจะเอาของมาขายโอเคเข้าใจแล้วระบบเกมมาเดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟอันนี้นะครับขบวนนี้ไป
ทำไมรถไฟมันน่ากลัวจังอะ
มันเป็นขบวนสุดท้ายนี่เอาไม้เบสบอลลงด้วยเจ้าหมีเราจะมุ่งสู่เท่าไหร่อุ้ยนี่ไงมันมีแบบป้ายบอกด้วยว่าไปถึงไหนนี่เราก็ไปเรื่อยๆได้เลยโอ้โหนั่งชิลเลยแต่ละคนอ่ะแกนี่ก็นั่งได้นะนั่งเดี๋ยวตก
เดี๋ยวยายนั่งก่อนยายนั่งแล้วเจ้าต่อตะปีโดนั่งอย่าง
เฮ้ยกระเป๋ารถเมล์ไปเก็บตังค์เร็ว
กระเป๋ารถเมล์บ้าอะไรเราดิ
มีรถไฟ
กระเป๋ารถไฟเก็บตังค์แล้ว
ไม่ฉันจะดูทางตอนนี้อุ้ยเดี๋ยวมีที่พักปะตรงนี้นี่เบคอน
ไหนไหนไหน
นี่เขาไม่เรียกว่าที่พักอันนี้เขาเรียกว่าแหล่งที่ซ่อม
อ๋อไม่ใช่ที่พักเหรอ
ใช่มันเป็นโกดังเก็บของบนรถไฟ
ไหนดูสิ เอ้ยมียา
โอ้
มีไฟฉายนี่เก็บได้หมดเอ้ยมีเพชรมีแหวนเพชรอุ้ยเจ้าหมีขโมยไปแล้ว
อุ้ยแหวน แหวนแหวนแหวน
นี่
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีมือถือด้วยสมาร์ทโฟน
หุยฉันเจอปืนนี่มีแล้วโอ้โหไม่ต้องซื้อนะครับ
ฉันเจอสมาร์ทโฟนด้วยมือถือใครตกเดี๋ยวต้องไปคืนเจ้าของแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเอาไปขายได้เปล่าอ่ะนะน่าจะเอาไปขายได้นะใน safe zone อ่ะ
น่าจะได้นะ
นี่แกมือถือเดี๋ยวเจ้าหมีหมดแล้วเลิกคุยขยะได้แล้วนี่
หิวอ่ะไม่มีอะไรกินเลยเหรอ
เดี๋ยวหิวแล้ว นี่แล้วมือถือไม่เอาด้วยเหรออ๋อเอามาวางไว้ตรงนี้ใช่ไหม
มือถือไว้ตรงนั้นไง
แปะไว้ละแปะไว้ละ
เราอย่าไปยุ่ง
โอเค
เ
แบกไว้
อ๋อแปะไว้เหมือนเดนเรียวใช่ไหม
ดี๋ยวเจ้าของมา
ได้ปะเราเดินทางกันต่อดีกว่าเราจะไปควีนทาวน์กันนะครับเพื่อไปพักผ่อนที่นั่นกันเฮ้ยมีลูกบอลด้วยใครทำตกเฮ้ยแต่อาหารมันตกข้างทางเต็มเลยเจ้าหมีใช่ปะหรือว่ามันอะไรก็ไม่รู้อะเมื่อกี้
ลองไปกินดูไหมอาหารข้างทางอ่ะลองไปดูไหม
ลองไปดูไหม
อ๋อไม่ใช่อาหารลูกบอลร้านนี้อะเฮ้ยนี่มันเป็ดเหลืองนี่นา
หมีไปแล้วเฮ้ยหมีไปแล้ว
โอ้ย
เอาเจ้าหมีไปแล้วเจ้าต่อช่วยด้วย
เดี๋ยว บัญชีเราอีกแล้วเหรอ
ไม่นะยายไม่อยากวิ่งอะมันเปล่าเปลี่ยวแล้วก็น่ากลัวมากๆอะ
เจ้าหมีแกทิ้งเพื่อนเหรอ
ไปด้วย
รอยายก่อนอุ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเจ้าต่อถึงแล้วถึงแล้ว
เด้
โอ้ยแกอย่าเพิ่งวิ่งเจ
เฮ้ยเจ้าหมีพอดีเลยตรงนี้
อุ้ย ถึงพอดี
ถึงพอดีเลยไหนมีอะไรบ้าง
ออกกำลังกายมากไอ้พวกไม่ออกกำลังกาย
เฮ้ย มีแบบซีดีเพลงเก่าอ่ะเห็นปะ
เอาดิไปหยิบไปซีดีเพลงเก่าไว้เปิดนี่เพลงคลาสสิกนี่
นี่ มีนาฬิกาด้วย นี่เอานาฬิกามาวางแนบไว้
แบบนี้กดเหรียญแปะ
ข้างในมีกล่องด้วยแหละเจ้าต่อลองไปดูดิ
เออเฮ้ยนี่อะไรอ่ะกาแฟเผื่อใครกิน
หมีกินหมีของหมี
อันนี้กินได้ปะไม่ได้เก็บไม่ได้
อันนั้นขยะ
<laughs> นี่ดูสิฉันลองขับบ้างนะอันนี้ 3,000 แล้ว
เดี๋ยวฉันนั่งหลังกับแคนนี่เอง
3,000 เมตรแล้วเดินทางกันต่อนะครับตอนนี้เราต้องไปถึง safe zone ให้ได้
ทางนี้เหรอ
เฮ้ยมีกล่องเจ้าต่อมีกล่อง
ไหน
กล่องขายกล่องด้านขาย
ตรงนู้นลงไปนี่มานี่
ไหนมีกล่องด้วยเหรอ
นี่
เฮ้ยมีกล่องซ่อนอยู่เฮ้ยมันเป็นแบบผ้าพันแผลโทเค็นหายากเจ้าหมีเก็บ้เลยเก็บให้หมดเลยตอนนี้เราก็สามารถเอาใส่กระเป๋าเราได้นี่ใช่ปะถ้าไหนที่เราไม่ได้ใช้ตอนนี้เรายังไม่ถึงควีนทาวน์นะครับเราไม่รู้ว่าควีนทาวน์มันเท่าไหร่มา
โอ
4,000 เมตรแล้วเห็นป่ะ
ใช่เห็นแล้วฉันอยากรู้ว่าข้างบนเนี่ยมี
อุ้ย
เฮ้ยซอมบี้
ชีวิตรอดกันอยู่หรือเปล่าเฮ้ย
ซอมบี้ซอมบี้
อะไร ไหนเอ้ยข้างหลังคุณยาย
หวด
ตีมัน
ทุบทุบนี่แน่
เฮ้ยเราเจอซอมบี้แล้วเหรอเดี๋ยวซอมบี้มันลงมาได้ไงเนี่ย
เฮ้ยเราเจอซอมบี้แล้วผู้โดยสาร VIP
เดี๋ยวแกหยิบมาได้แกหยิบ เจ้าหมีแกหยิบ
ให้หยิบซอมบี้
แกหยิบเป็นของเล่น้เลย
ซอมบี ซอมบี้เย
ไม่เค้ยเล่นซอมบี้หรือไงจะบ้าเอ้ย
ไม่ได้ซอมบี้
ไหนขอดูซิเส้นทางถึงไหนแล้วเฮ้ยใกล้จะถึงควีนทาวน์แล้วนี่นาโอเคใกล้แล้วเจ้าหมีเราจะถึง safe zone ละ
5,000 แล้ว
แต่ทางมันแบบวังเวงมากตรงเนี้ยอุ้ยมีทางจอดขวาเหรอ
เฮ้ยไฟฟ้าหมด
ฮะ
พลังงานหมดเหรอเฮ้ยเดี๋ยวข้างในมืดมากเลยนะ
ไหนไฟฉายแบ
ไฟฉาย
ฉายหน่อยไฟฉาย
ตหมด
เจ้าต่อตอร์ปิโดไปก่อนเลย
แบตหมดอ่ะมีพลังงานไหมอันนี้สมุด
ไปก่อนเลย
เดี๋ยวนะกำลัง
พลังงานอยู่ไหน
โทรศัพท์
หาดู
ลวดทองแดงนี่ป้าพลังงาน
เฮ้ยตรงนี้มีสวิตช์เปิด
ยายเปิดให้นี่แน่
อ๋อน่าจะมีพลังงาน
เอาไปแล้ว เฮ้ยมีปืนด้วย
วิ เจ้าหมีเก็บเลยฉันมีแล้วเก็บเลยฟึบ
ไอ้พวกเรานี่เจอแผ่นเหล็กด้วยเอาไปติดที่รถชัวร์
ฮะ เราเป็นบังเกอร์
ไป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 ติด
อันซอมบี้ไปไปไป
กันซอมบี้ได้แน่เลยอันนี้
ติดตรงไหนดีอะ
ติดตรงที่เรานั่งมา
ตรงเนี้ยเหรอ
ใช่ไม่ให้ซอมบี้ขึ้นมาใช่อารมณ์นั้นอะ
อ่ะติดได้แล้ว
เราเดินทางกันต่ออ๋อหรือว่าเราต้องขับไปเรื่อยๆแล้วเติมพลังงานอย่างเงี้ยเหรออุ้ย
ใช่
น่าจะใช่
โอ้นี่ไงดาวฮาวแล้วปีนเท้าแล้วเย
ควีนชาว เย
โอ้โ
้
้
ห
ควีนเอาแล้วมีอะไร
ถึงฉันที่
มีที่ชุบชีวิตได้ด้วยตรงนี้ถ้าเกิดเพื่อนตายอ่ะเหมือนแบบอารมณ์เก็บการ์ดเพื่อนแล้วก็มาชุบตรงนี้อ่ะใครได้ของอะไรมาขายตรงนี้ได้นี่ไงนี่
อ้าว ไหนขายนี่เหรอ
ใช่ใช่ไอ้แท่งไฟเนี่ยขายได้เท่าไหร่อ่ะ5 เหรียญขายปึ๊บนี่เอามาขายเลยเก็บให้หมดเลยข้างหลัง
ได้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 
แต่ซอมบี้ไม่รู้ขายได้หรือเปล่านะโทรศัพท์เจ้าหมีเอาโทรศัพท์ไปขายฉันเอาฟุตบอลไปขายดีกว่ากับสมุดโทรศัพท์นี่โทรศัพท์เอาไปขายเลย
เอาซอมบี้เอาไปหมดเอานาฬิกาไปขายเอาทุกอย่าง
ซอมบี้ได้ด้วยเหรอ ดูสิ มาเดี๋ยวผมจะมาดูมูลค่านะครับว่าพวกฟุตบอลอะไรอย่างงี้จะได้เท่าไหร่สมุดโทรศัพท์ไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่าสมุดโทรศัพท์ได้5 เหรียญลูกบอลก็ได้10ได้อย่างละ5หมดเลยแฮะโอเคขายเรียบร้อยแล้วครับแล้วเราก็จะช้อปปิ้งได้เลยเมื่อกี้เรามีปืนพกใช่ไหมเราซื้อกระสุนไปเพิ่มดีกว่าเฮ้ยไฟฉายหมด
ไฟฉายหมดเหมือนกันฉันก็เปิดเหมือนกันเนี่ยเปิดไม่ได้เลยแดงแจ๋เลยเนี่ย
เราเอาไฟฉายขายโอเคแล้วเราก็ซื้อไฟฉายใหม่ดีกว่าไฟฉาย15 เหรียญ เฮ้ยทำไมฉันกดซื้อไม่ได้อ่ะอ๋อฉันเหลือ10 เหรียญ
อ๋อตังค์ไม่พอ
ขายอะไรดีอ่ะเมื่อกี้ไปซื้ออันนี้อ่ะขายอันนี้ผ้าพันแผลแล้วกันมาซื้อไฟฉายอนาถแท้ทุกคน
โอ้โห
นี่เอ้ยเดี๋ยวรถไฟหายเจ้าหมีอีกแล้ว
รถไฟชัดเลย
โอ้ยนี่ยายต้องวิ่งอีกแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ยนี่ก็ขยันแกล้งซะด้วยนะหมี
อ๋อมันมาฟาร์มตรงนี้แน่เลยมาแอบฟาร์มคนเดียวเนี่ย
โอ้โห
โอ้ไม่ใช่แล้ว
โอ้โห โอ้โห
ไม่ใช่แล้ว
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 จุ๊บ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 ก่อนโอ้ย
ไม่ใช่
โอ้ใช่แล้ว
ตายแล้วต่อเอ้ย ช่วยด้วย
จะมีโดนซอมบี้กินแน่เลย
สงสัยเนี่ยจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนนี่แน่
ตัว
ไหนดูดิ
ข้างในข้างในอีกตัวนึงตัวนึงนี่แน่นี่แน่
เจ้าบ้าเอ้ยทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย
หวดหวด
โอ้โหเป็นฝูง
ผ้าพันแผลเอาไป
กล่องนี้ฉันขอได้ไหมเจ้าต่อ
เอาเลยเอาเลยมีอะไรอ่ะ
มันไม่มีของอะไรเลย
เอาเลย
ไหนดูดิมีอะไร
โอ้นี่แกได้ปืน
เราจะได้มีคนละกระบอกเลย
ได้เลย
ไอ้
เจ้าตัวดีไปไหนขอดูดิ
หายไปเลย
จำไปไหนแล้วไม่รู้
ไหนดูซิเจ้าตัวดีอยู่ข้างหน้าชัวร์เลยคุณบอดีขับรถไฟมาสิ
ได้เลยนะครับตามไป
มันหายไปไหนอะอย่าบอกนะว่ามันโดนซอมบี้กินไปแล้วเนี่ยอ่ะเบรกเจอไหม
โอเคไม่เจอเลยอ่ะ
มีใครเจอไหม
ยายก็ไม่เจอจ้า
มันแอบตรงไหนเนี่ยอ่ะคุณบอดีขับเลยแล้วกัน
ได้เลยจัดไป
มาครับเราจะเดินทางกันต่อ
เจ้าต่อฉันคิดถึงเจ้าหมีจังเลยอ่ะ
ฮะ ไม่เป็นไรนะเจ้าหมีอย่างน้อยมันก็เพื่อนเราหุยซอมบี้
แต่ว่า
นี่
ไหน
มันเป็นศพอะ
เฮ้ยหรือว่าจะมี mutant ที่โหดกว่าซอมบี้ตกใจ
อย่าตกใจฉันสิ
นี่ไงนี่ไงตัวโหดกว่าซอมบี้ไงตัวขาวๆเนี่ย
นี่ คุณยายนั่งนี่ก็ได้นี่คุณยายนั่งนี่เลย
โอเคได้เดี๋ยวยายนั่งนี่ละกันใกล้ชิดกับเจ้าบอดี้
เฮ้ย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 ใครอะใครอะใครอะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ใคร
ชนเลยชนเลย
เอาเฮ้ยมีโอ้โหช่วยหวดนี่หวด
เฮ้ยหวด
หวดหวด
หายไปไหนกันมา
ฉันตามหาแกทั่วเลยเนี่ยแกไปไหนเนี่ย
แล้วทำไมแกไม่รอฉันเลยฉันจะเหยียบแกให้หมดเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเลย
โว้ย
โอ้ยจะต่อซอมบี้ซอมบี้จะต่อซอมบี้
ว้ายเอาซอมบี้ก็หนีไปด้วยซอมบี้ก็หนีเหมือนกันซอมบี้ก็วิ่งหนีไอ้
เนี่ยโอ้ฉันไม่ใช่ซอมบี้
แกต้องตาย ฉันจะเอารถไฟเหยียบแก
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนก่อน
อ้าว
เอ๊ะ
ด้วย ฉันกลัวลมขึ้นข้างบนก่อนโอ้เกือบ
โอ้ย
แล้ว
รถไฟมาแล้วครับว้าย
โอ้ยซอมบี้ซอมบี้
โอ้ยซอมบี้
ซอมบี้เต็มไปหมดเลย
ทุบนี่แหละทุบ
เจ๋นี่เลย
อุ้ยข้างในเต็มเลยซอมบี้ขอเคลียร์กับซอมบี้ก่อนแล้วค่อยเคลียร์กับเจ้าหมีเร็ว
มาไม่กลัวหรอก
แกจะเคลียร์กับซอมบี้เหรอ
มา
นี่เด้
นี่เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวใช้ปืนก่อนนี่
ทุบเลยไป
ไหนดูกล่องนี้สิได้อะไรเฮ้ยได้เครื่องดื่มใช้พลังงานอ่ะเนี่ยเพิ่ม HP ด้วยแหละอันเนี้ย รวบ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 
มีไฟฉายนะเนี่ย
โอเคได้ไฟฉายละเจ้าตัวดีไปไหนเล่
มีฉันหยิบโลกมีเหยียบโลก
ฉันไม่ได้ถามเรื่องนั้นฉันถามว่าแกไปไหนมา
ฉันไม่บอกหรอกว่าฉันไปไหนให้แกทาย
ฉันนึกว่าแกตายไปแล้วอ่ะเป็นอาหารให้ซอมบี้ไปแล้วนะเนี่ย
ฉันอาจจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วก็ได้
ติงตองนี่เนี่ย
ลุมเลยนี่เนี่ยเขากำลังหายตัว
มีปืนนะมาดิยิงอ่ะมาดิ
รีบไปเถอะตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยเนี่ยเราจะไปที่เขตธนาคารกันเราจะไปรวยกันที่นั่น
ยิงอ่ะมาดิ เฮ้ยเราจะไปปล้นธนาคารกัน
ฉันว่าไม่เหลืออะไรแล้วล่ะวิซอมบี้เต็มเลยข้างทางดูดิเฮ้ยมันมีกล่องบ้านนั่นน่ะมัน
โอ้โห
ก็จอดสิครับ
เฝ้ากล่อง
นี่เอามาเดี๋ยวฉันยิงให้นี่เนี่ยยิงโอ้มาเป็นฝูง
เฮ้ยขึ้นมาแล้ว
จอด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 โอ้ซอมบี้มาเป็นฝูงเลยอะดูดิ
เลยนี่
นี่อะไรอ่ะเหยือกน้ำใครหิวน้ำบ้างเฮ้ยมีกล่องพยาบาลใช่ไหมอ๋อเครื่องกระตุ้นหัวใจ
เรียบร้อย เก็บไหมเจ้าต่อหรือจะให้ยายเก็บจี
อ่ะเก็บเลยเก็บเลยเนี่ยฉันเก็บแล้วอันนึงเนี่ยเก็บไปให้หมดเลย
อ๋อโอเคได้ที่เหลือเดี๋ยวยายเก็บให้
แล้วใครเอามาแขวน <laughs> เต็มเลยเนี่ยซอมบี้เป็นอนุสาวรีย์ซอมบี้เหรอฮะเจ้าหวี
จะได้มีเพื่อนเยอะๆแกไม่รู้เลย
อะไรเนี่ยโอ้ย
นี่เขาต้องทำอย่างนี้กันแมดแม็กอะแมดแม็กอะ
โอ้โห
เห็นเปล่าวอบอยวอบอยวอบอย
โอ้ นี่แกแปะข้างหน้าขนาดนี้เลยเหรอเจ้าหมีฮะ
ใช่ใช่ใช่
ไปดีกว่าเนี่ยคุณยายเก็บได้นะ
เข้ารถไฟไม่ได้
โอ้ได้ยศ ตุ๊กตาหมีเนี่ยนะเดี๋ยวยายเก็บละกัน
เออไปเด้
เขาโดดขึ้นกันมาได้ด้วยเหรอ
ยายแป๊บหนึ่งฉันปีนไม่ขึ้นโอ้โหโอ้โหตุ๊กตามันเต็มเลยไม่ได้ละมา
ข้างทางไงล่ะ
<laughs> มาเย้
นี่มีเพื่อนมองด้วยเห็นเปล่าลองขับรถไฟดูดิชอบถอดทอร์ปิโดวิวดี
ไหนโอ้โหวิวไม่ดีเลยขับรถอย่างเงี้ยนี่
เห็นไหมมีคนจ้องมองด้วยเห็นเปล่า
ฉันเบรกให้เผื่อแกอยากจะได้เพิ่ม
เท่เปล่า
แล้วนั่นไงข้างในเพียบเลยนะ
เนี่ย
โอ้ย
ว้ายซอมบี้
เฮ้ยกระสุน
มัน
ขึ้น
หมด
นี่แน่
รถ
หมดแล้วนี่แหละยายยิงให้
reload ก่อนมา headshot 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 เรียบร้อยมา
นี่ไงนี่ไง
ตีมันตีมัน
นี่ทุบทุบเนี่ยนักทุบ
อุ้ยเต็มเลยคุณบอดี้ระวังนี่
โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด reload ละ
ห้องใหม่เหรอเนี่ยไม่เคยเจอเลยเฮ้ยมีเหรียญตราเหรียญตำรวจโอเคแผ่นซีดีอันนี้เก็บได้ไหมเก็บไม่ได้มีกล่องอยู่ตรงนี้นะครับเราเปิดเฮ้ยเจอ shotgun อ่ะ
ปืนใหม่โอ้โห
ใช่เดี๋ยวฉันจะลองดูโอเคเรียบร้อยปะเราไปกันต่อนี่ได้
ของดี
shotgun แล้ว
รถไฟที่สยดสยองที่สุดในโลก
โอ้ยเลิกประดับได้แล้วอันนี้ไปกันต่อดีกว่าวิวไม่ดีเลยนี่ครับ เราจะมุ่งหน้าใกล้ถึงเขตธนาคารแล้วพวกเรานี่มันสยดสยองมากเลยซอมบี้ที่มาลายล้อมตรงรถไฟเนี่ย
ซอมบี้บุกรถไฟ
เฮ้ยธนาคารแล้ว
ธนาคารธนาคาร
เย้ safe zone แล้ว
เย่เอา ของไปขายเลย
safe zone ของเราไม่ใช่ safe zone ของเขา
ขายของก่อน
ตอนนี้รวยรวยหมีรวย
โอเคแล้วก็ใช้แต่ลูกซองเครื่องกระตุ้นหัวใจไม่เอาไฟฉายขายเลยแล้วกัน
เรื่องกระตุ้นหัวใจเหรอ
เดี๋ยวนะไฟฉายอันไหนหมดอันนี้ยังไม่หมดเลข7หมดยังอันนี้หมดแล้วโอเคเราขายอันนี้เฮ้ยมีอยู่60เหรียญละ
โอ้โห shotgun เท่ด้วยอันเนี้ยโอ้โห
ว้าเวอร์มากฉันก็มีนี่ทำไมอันเล็กกว่า
ของหมีเท่กว่าดูของหมีอันบอดี้เยอะยิงทีซอมบี้ตุ้มเลยอ่ะ
ปะลุยกันดีกว่า
โอเค
เราจะมุ่งหน้าสู่เมดิสันพาร์คนะครับข้างหน้าโอ้โหนั่งกันเรียบร้อยเชียดูคุณยายดิ <laughs> คุยกับนี่เพื่อนแกเหรอเพื่อนใหม่เหรอ
บ้าแล้วนี่ไม่ใช่เพื่อนฉันมันใครก็ไม่รู้เนี่ยยายนั่งไปยายเองยังกลัวไปเหมือนกันแล้วข้างหลังอะโหเพื่อนโอ้ไม่ใช่เพื่อนฉันใครก็ไม่รู้มันวิ่งตามเต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้ยเจ้าต่ออย่าเช
โอ้ย โอ้ย
FC แกบอกแกนี่
ลยาย ชี้แกแหละ
เจ้าหมีเราลองไปแบบไม่แวะมา
ได้เลยเดี๋ยวหมีจะไปแบบไม่แวะใกล้ถึงแล้วแป๊บนึง
เท่มากเอาซอมบี้มาแปะรถไฟ
นี่ มันจะได้ไปเป็นเพื่อนเรา
จริง
แค่ฉี่คนยังไม่พออีกเหรอจะเอาเพื่อนมาเพิ่มอีกเหรอ
แล้ว
เอาเราก็ต้องมีเพื่อนเยอะๆ
แกถือไม้ทำไม
ฉันถือไม้รอไว้ถ้าเกิดใครขึ้นมายายจะหวดให้หมดเลยตอนเนี้
โอ้โห
ย
Oh my god.
คุณยายโหดนะครับ
เก่งเก่ง
เออเฮ้ยเดี๋ยวเท่าไหร่ละ
เอ๊ะ ได้ข่าวว่าเป็นเกาเอ๊ะตอนนี้เหรอ18,000แล้ว18,000แล้ว
โอ้ยจะ20,000แล้วนะดิเฮ้ยเอา
19,000อ้า ไฟหมด
โอ้
นี่
นี่
ไปลุยแล้ว
ไหนเจ้าบีลองเอ้ยเจ้าบีลองใช้ shotgun นี้
อย่าไปเฮ้ยพวกแกมา
โอ้โห
นี่ shotgun แรง shotgun แรง shotgun แรง
แรงแรงแรงเจ้าหมียิงแรงนี่แน่
เอา
ช่วยยายด้วยยายทุบก่อนนี่แน่
เก๋าเหรอเก๋าเหรอ
ไอ้เกาเหรอเกาเหรอ
ตีมันตีมันตี
นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่แน่
มันโอ้ยมันกระโดดได้ด้วย
โอ้
โอ้ยมี ตานายอำเภอด้วยเจ้าต่อตอร์ปิโด
ฉันขายไปแล้วแพงมากอันเนี้ย
อ๋อหมีเอาบ้างนี่พิซซ่า
เปิด
พิซซ่า
โอเค เฮ้ยมีปืนข้างในนี้เก็บเลยใครยังไม่มี
ฉันมีแล้ว
ยังไม่มีเก็บปืนเลย
งั้นยายเก็บอีกแล้วกัน
เฮ้ย มีไม้อ่ะ
พาเลทเหรอ
เออเนี่ย
เอาไปติดรถไฟ
อ่ะฉันวางแล้วกันใครอยากแปะก็แปะเนี่ยอันเนี้ย
อ่ะขอเลย
เจ้าหมีอย่าบอกนะ <laughs> ดูนะครับท่านผู้ชมนี่มันรถไฟอะไรเนี่ยคุณยายดู
โอ้
เพื่อนเราทั้ง
ดิ
ดูดินี่เจ้าหมีแกติดเยอะขนาดเนี้ยเดี๋ยวมันก็มองไม่เห็นทางหรอก
นั้น
เออ
นี่ไงเห็นอยู่แล้วคุณใหญ่โอ้เราต้องมีเพื่อนไปด้วยดิโอ้ยบอก
มันไม่ดีเลยอะแต่ว่าด้านหลังอะมีเพื่อนรอเป็นเพียบเลยด้านหลังเนี่ยนี่ไง
ไหน นี่ไงโอ้โหมาเพิ่มอีก3คนออกไปแล้วทำไมหน้าเหมือนฉันเลยเนี่ยเจ้าต่อไอ้3ตัวเนี้ย
นี
คุณใหญ่หน้าผีไง
่
โอ้ยจะบ้าเยอะดิอย่าทุบทุบทุบ
เราว่านะเอาตกใจเอ้ยอันนี้ตายอ่ะอันนี้ตายแล้วใช่ไหม
ฮะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
นี่ดูเราทำเป็นหนังได้เลยเนี่ยฉากว้ายซอมบี้
บายซอมบี้
ช่วยด้วย
ว้ายว้ายมันล้อมรถไฟหมด
ว้ายซอมบี้เจ้าหวังว่าเจ้ามี
แย่แล
แล้วแย่แล้ว
้ว โอ้ย
แย่แล
น่ากลัวจ้ริงๆเลยโอ้ยน่ากลัวน่ากลัว
ว
เอาต่อตอร์ปิโดซอมบี้ซอมบี้บุกเข้ามาแล
ซอมบี้บุกรถไฟไป้แล้ว
วโอ้ my god ไปแล้วไป
ขับแล้วไปแล้ว
อ้าวซอมบี้เห็นไหมเราดิ
เห็นไหมเราได้ไฮไลท์คลิปแล้ว <laughs> ถึงแล้ว
ถึงแล้วเมดิสันพาร์ค
ใช่นี่ไงซอมบี้ก็บังทางเหลือเกิน
มองลำบากด้วย
ถึงแล้วเย้ ขายของขายของขายของโอ้ไม่มีของเลยนี่หว่า <laughs> ไม่ได้เก็บโอเคทุกคนเป็นยังไงบ้างครับกับแมปนี้นะครับการผจญภัยรถไฟใต้ดินกับฝูงซอมบี้นะครับซึ่งดูเจ้าหมีมันทำ <laughs> โอ้น่ากลัวสุดๆ
เป็นไงฉากเนี่ย setting ฉากน่ากลัวบอกไว้ก่อนเลย
เส้นทางก็เรามาควีนทาวน์ธนาคารเมดิสันพาร์คนะครับที่เหลือยังไม่ได้ไปจบที่สถานีนี้ใครอยากให้เราเล่นต่อหรือยังไงคอมเมนต์มาเยอะๆนะเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันต่อสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย